อยากมีบ้านโว้ยวันนี้แอดชวนเพื่อนๆมาแต่งบ้านธีมคริสต์มาสกันค่ะ แอดชอบเทศกาลนี้มาก ไม่พลาดที่จะตามหาต้นคริสต์มาสสวยๆ และแอดก็ได้เจอต้นคริสต์มาสจากร้าน Caironika รุ่นที่แอดสั่งนะคะ จะเป็นรุ่นหิมะความสูง หก ฟุต หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนค่ะ แอดก็ช่วยกันประกอบต้นคริสต์มาสนะคะ สองแรงแข่งขันแหน่สวยอยู่นะจ๊ะ เพราะว่าจุดเด่นของรุ่นนี้คือใบสนนะคะ เขามีถึงสองแบบ ปนกันอยู่ในต้น แล้วก็แต่งด้วยลูกสนหิมะทั่วต้น หากเพื่อนๆมองดูใกล้ๆจะเห็นว่าเขาเก็บ detail มาดีมาก ต้นดูสมจริง เหมือนยกต้นคริสต์มาสกลางหิมะ มาไว้ในบ้านเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วยังไม่หมดนะจ๊ะ ที่นี่เขาคุณภาพสุดๆจ้ะ มีแบบให้เราเลือกเยอะ มีหลายขนาดตั้งแต่ สามจุดห้า ฟุต ไปจนถึง เจ็ดจุดห้า ฟุตเลยทีเดียว และที่สำคัญราคาไม่แรงนะจ๊ะ นี่จ้ะ ซานต้าตัวน้อยของเราก็สำรวจต้นคริสต์มาสกันแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถ